มาดูหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบหก นะคะ หน้า ห้าสิบหก เรื่องเส้นขนานค่ะ อ่า เส้นขนานเป็นยังไงนะ เขาบอกว่า อ่า ขยายหน่อยนะคะ อ่า อันแรกนะคะ คุณครูคนสวยคนนี้บอกว่าไงคะ ระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรงเนี่ยวัดยังไงนะ จุดกับเส้นตรงเนี่ย จุดตรงนี้กับเส้นตรงตรงนี้เนี่ยจะวัดยังไงใช่ไหมคะ อ่า เขาให้วัดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ อ่า คุณครูบอกว่าระยะห่างระหว่างจุดกับเส้นตรง วัดได้จากระยะทางที่สั้นที่สุดจาก จุดไปยังเส้นตรงหรือรังสีหรือส่วนของเส้นตรงนั่นเองนะคะ เส้นตรงคือยังไง เส้นตรง อ่า เส้นตรงคือแบบนี้ค่ะ เส้นตรง แบบนี้นะคะ อย่างเช่น เส้นตรงกอไก่และเส้นตรงขอไข่อย่างนี้นะคะ สัญลักษณ์ของเส้นตรงคือเรียกว่าเส้นตรงกอขอนี่นะคะ ที่มีลูกศรอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้เรียกว่าเส้นตรงนะคะ ต่อไปรังสี รังสีเขียนยังไงคะ จุดนี่แล้วก็มีขีดอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นรังสี A กับรังสี B แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์แทน A B แล้วก็ขีดเป็นรังสี แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงก็เป็นจุดแบบนี้นะคะ อย่างเช่น C กับ D อ่านได้ก็คือส่วนของเส้นตรง ซี ดี นี่ สัญลักษณ์แทนเขียนแบบนี้นะคะ อันนี้ครูทบทวนให้นะคะ อ่า แล้วเขาก็มาดูการวัดระยะห่างจากจุดกับเส้นตรงนะ มาดูกันเลย ข้อที่หนึ่ง จุด A คือจุดตรงนี้ใช่ไหมคะ กับเส้นตรง นี่ เส้นตรงยาวๆนี่นะคะ เส้นตรง อ่า เส้นตรง บี จี ใช่ไหมคะ แล้วเขาให้วัดยังไง ข้อหนึ่งค่ะ
ส่วนของเส้นตรง เอ ซี ยาวเท่าใด
หนูเอาไม้บรรทัดวัดเลยค่ะ จากจุด A ไปจุด C ตรงนี้นะคะ เอาไม้บรรทัดมาวัดจุดนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ วัดได้เท่าไหร่คะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เวลาวัดเนี่ย หนูอาจจะวัดห่างกันได้ บวกลบได้หนึ่งมิลลิเมตรนะคะ ไม่มากไม่เกินไม่น้อยไปกว่านี้นะคะ อ่า บางคนเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ข้อหนึ่งวัดได้เท่าไหร่คะ เอาไม้บรรทัดวัดเลยค่ะ จุด A ไปหาจุด C เห็นไหมคะ นี่จุด A ไปหาจุด C เขาบอกว่าให้วัดความยาวของส่วนของเส้นตรง ข้อหนึ่งบอกว่า ส่วนของเส้นตรง เอ ซี เอ ซี คือตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ ยาวเท่าไหร่คะ วัดเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดวัดเลยค่ะ อ่า ต่อไปส่วนของเส้นตรง ข้อสอง ส่วนของเส้นตรง เอ ดี ยาวเท่าใด เอ ดี นี่ เอ ดี วัดเลยค่ะ เอาไม้บรรทัดวัดเลยค่ะ ยาวเท่าไหร่คะ กี่เซนติเมตรคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ อ่า ต่อไปข้อสามค่ะ ส่วนของเส้นตรง A กับ E นี่ อันนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ ข้อสามค่ะ เส้นนี้นะคะ ยาวเท่าไหร่คะ ยาวเท่าไหร่คะ วัดเลยค่ะ ข้อสี่ค่ะ ส่วนของเส้นตรง A กับ F นี่ ตรงนี้ค่ะ A กับ F นี่นะคะ ยาวเท่าไหร่คะ วัดเลยค่ะ ข้อห้าบอกว่าจุด A อยู่ห่างจากเส้นตรง บี จี เท่าใด เส้นตรง บี จี นี่ นี่คือเส้นตรง บี จี จุด A เวลาวัดเราก็จะวัดตรงๆเลยนะคะ วัดลงมาตรงๆเลยนะคะ นี่วัดตรงๆเลยนะคะ มันจะต้องตั้งเป็นมุมฉากนะคะ เวลาวัดนะคะ ข้อห้านะคะ วัดก็คือวัดจากจุด A มาจุด D นี่เองนะคะ ข้อห้านะคะ ได้เท่าไหร่คะ คำตอบมันก็จะได้เหมือนกับข้อสองนี่เลยนะคะ คำตอบข้อห้านะคะ อ่า ของครูครูวัดได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวหนูไปวัดกันนะคะ ว่าได้เหมือนกับครูไหมนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ข้อสองค่ะ ข้อสองเขาบอกว่าไงคะ ข้อสองเขาให้รูปมาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะวัดเหมือนเดิมนะคะ จากจุด V นี่ใช่ไหมคะ กับเส้นตรง พี ยู ใช่ไหมคะ นี่เส้นตรงยาวๆจาก พี ยู ใช่ไหมคะ วัดเหมือนเดิมค่ะ ข้อที่หนึ่งบอกว่า ส่วนของเส้นตรง วี คิว ค่ะลูก วี คิว V ไป Q คือเส้นนี้ค่ะ นี่ยาวเท่าไหร่คะน่า ข้อสองค่ะ วี อาร์ ค่ะ ส่วนของเส้นตรง วี อาร์ จุด V ตรงนี้ยาวลากไปตัว R อยู่ไหนนี่ค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ ข้อสองนะคะ วี อาร์ ค่ะ ส่วนของเส้นตรง วี อาร์ ต่อไปข้อสาม ส่วนของเส้นตรง วี เอส ค่ะ วี เอส อยู่ไหนคะ วี เอส นี่ นี่ตั้งฉากนี่นะคะ วี เอส นะคะ ยาวเท่าไหร่คะอ่า ต่อไปข้อสี่ ส่วนของเส้นตรง วี ที ค่ะ วี ที วี ที คือเส้นนี้นะคะ นี่ ข้อสี่นะคะ ข้อสี่ ยาวเท่าไหร่คะอ่า ต่อไปข้อห้า จากจุด V อยู่ห่างจากเส้นตรง พี ยู เส้นตรง พี ยู ก็คือเส้นนี้จากจุด V เนี่ยห่างเท่าไหร่ เวลาจะวัดจากจุดอย่างนี้นะคะ ข้อห้า เราจะต้องวัดจากเส้นตรงที่ตรงอย่างเดียว ตรง เก้าสิบ องศาอย่างเดียวนะคะ เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือเส้น V กับ S นะคะ แสดงว่าคำตอบข้อห้าเนี่ยนะคะ วัดจากจุด V ไปจุด S นะคะ อ่า V กับ S คำตอบก็จะเหมือนกับข้อสามนั่นเองนะคะ หนูลองวัดดูนะคะว่าได้คำตอบเหมือนครูไหมนะคะ อ่า เห็นไหมคะ คำตอบ วี เอส เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ วัดง่ายๆนะ ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ ต่อไปมาดูหน้าต่อไปเลยค่ะ เส้นขนานใช่ไหมคะ นี่เราเรียนเรื่องเส้นขนานใช่ไหมคะ เส้นขนานคืออะไร เส้นขนานคืออะไร เส้นขนานคือคุณครูบอกว่าเส้นขนานคือเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันจะขนานกันค่ะ นี่อยู่บนระนาบเดียวกันจะขนานกัน ก็ต่อเมื่อ มีระยะห่างเท่ากันเสมอจำดีๆนะคะ มันจะขนานก็ต่อเมื่อมีระยะห่างนี่เท่ากันอย่างนี้สองเซนสองเซนเท่ากันเสมอนะคะ เท่ากันนะคะ เมื่อไหร่ที่ไม่เท่ากันอย่างเช่น นี่อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ด เซนใช่ไหมคะ อันนี้ หนึ่งจุดห้า ไม่เท่ากันแสดงว่าไม่ขนานกัน อันนี้ระยะห่างจากหนึ่งเส้นสองเส้นใช่ไหมคะ ระยะห่างระหว่างนี่ ระหว่างเส้นเนี่ยนะคะสองอันนี้เท่ากัน แสดงว่าขนานกัน สัญลักษณ์แสดงการขนานนี่นี่นะคะ ขีดเล็กๆนี่นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างนี้ดูง่ายๆเลยลูก เห็นไหมคะ เขาวัดมาให้แล้วสองเซนติเมตรใช่ไหมคะ ระหว่างสองเส้นใช่ไหมคะ อยู่บนระนาบเดียวกัน มีระยะห่างเท่ากันสองเซนติเมตรกับสองเซนติเมตร ดังนั้นเส้นตรง เอ บี นี่เส้นตรง เอ บี เอ บี ใช่ไหมคะ นี่ A กับ B ดังนั้นเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี นี่ขนานกับเส้นตรง ซี ดี หรือเส้นตรง ซี ดี ขนานกับเส้นตรง เอ บี ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ขนานกันนะคะ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี่ เวลาเขียนแทนสัญลักษณ์เขียนแบบนี้นะคะ อ่านให้ถูกนะคะ เส้นตรง เอ บี ขนานกับนี่ขนานกับเส้นตรง ซี ดี หรือเส้นตรง ซี ดี ขนานกับสัญลักษณ์ขนานแบบนี้นะคะ เส้นตรง เอ บี นั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ด้านล่าง รูปนี้ขนานกันไหมคะ ไม่ขนานนะคะ ดูง่ายๆเลย ถึงแม้เขาจะไม่ให้ เขาจะไม่วัดมาให้หนูก็ดูด้วยตาเปล่า สังเกตได้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยมันกว้างกว่าใช่ไหมคะ ตรงนี้มันแคบใช่ไหมคะ มันไม่ได้เป็นเส้นตรงแบบนี้ที่ตรงๆเท่ากันใช่ไหมคะ ไม่ขนานนะคะ ไม่ขนาน ดังนั้นเส้นตรงกอไก่ขอไข่คือเส้นนี้ใช่ไหมคะ เอียงๆใช่ไหมคะ ไม่ขนานกับเส้นตรงคอควายงองู เส้นตรงคอควายงองูคือเส้นนี้ไม่ขนานกันนะคะ หรือเส้นตรงคอควายงองูไม่ขนานกับเส้นตรงกอไก่ขอไข่ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าระยะห่างไม่เท่ากัน คือไม่ขนานกันนั่นเองนะคะ อ่า มาดูด้านล่างค่ะ เขาใช้สัญลักษณ์แสดงการขนานนะคะ แสดงการขนานของเส้นตรงอย่างเช่นนะคะ นี่ เส้นตรง ดี จี ใช่ไหมคะ เส้นตรง ดี จี คือเส้นนี้ใช่ไหมคะ เส้นนี้ ขนานกับเส้นตรง เจ เอ็ม เจ เอ็ม ใช่ไหมคะ นี่สองเส้นนี้ขนานกัน เขาเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ เห็นไหมคะ มีลูกศรคู่นี่นะคะ แสดงว่าสองเส้นนี้ขนานกันนะคะ เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกันนะคะ เห็นไหมคะ ดี จี กับ J เจ เอ็ม ขนานกันนะคะ และเส้นตรง พี เอส คือเส้นนี้กับเส้นตรง วี วาย นี่กับเส้นนี้นะคะ ขนานกันนะคะ เห็นไหมคะ ขนานกัน เขาใช้สัญลักษณ์อะไรแทนคะ ลูกศรหนึ่งขีดนะคะ ลูกศรหนึ่งขีดคู่กับลูกศรหนึ่งขีด ลูกศรสองขีดคู่กับลูกศรสองขีด เห็นไหมคะ คู่ใครคู่มันนะคะ สังเกตดีๆนะคะ จะเท่ากันนะคะ ระยะห่างเนี่ยก็จะเท่ากันนะคะ อ่า ไม่ยากเลยนะคะ ขนานกันระยะห่างต้องเท่ากัน ถ้าระยะห่างไม่เท่ากันไม่ขนานนะคะ แบบนี้ขนานนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ เรามาลุยแบบฝึกหัดกันค่ะ หน้าต่อไปหน้าห้าสิบแปดนะคะ แบบฝึกหัดบอกว่ายังไงคะ อ่า ข้อหนึ่งแบบฝึกหัดบอกว่า ตรวจสอบว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกัน นั่นคู่ไหนนะขนานกันเนี่ย คู่ไหนคู่ไหนนะคะ ขนานกันบ้าง แล้วระบุชื่อเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่ขนานกัน ให้ระบุชื่อ อืม ตรวจสอบว่าคู่ไหนขนานกันใช่ไหมคะ หนึ่ง หาคู่ที่ขนานกัน สอง ระบุชื่อใช่ไหมคะ โดยใช้สัญลักษณ์แทนเส้นขนาน อ่า มาดูกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง โอ้โห ข้อที่หนึ่ง เส้นตรงกอไก่ขอไข่กับเส้นตรงคอควายงองูขนานกันไหมคะ ดูง่ายๆเลยค่ะ หนูสังเกตดูซิ หนูลองหนูมองด้วยตาก็รู้ว่าตรงเนี้ย วัดตรงเนี้ย เท่ากันไหมคะ เท่านะคะ ดูก็รู้เลยนะคะ ขนานกันนะคะ ขนานกันนะคะ หนูก็เขียนได้โดย นี่ เส้นตรงกอขอขนานกับเส้นตรงคองอใช่ไหมคะ อ่า ขนานกับเส้นตรงคองอใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์แทนอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าใช้สัญลักษณ์ของแสดงการขนานนี่อย่างนี้นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสองขนานกันไหมคะ โห ดูด้วยตาก็รู้แล้วแล้วว่าระยะห่างเนี่ยนะคะ ระหว่างนี่ ระหว่างเส้นเนี่ยเท่ากันไหมคะ เท่ากันแสดงว่าขนานกันนะคะ หนูก็เขียนเลย เส้นตรง A กับ B ใช่ไหมคะ นี่ ขนานกับเส้นตรง C D แค่นี้เองค่ะ ง่ายไหมคะ จบ อ่า ดูด้วยตาก็รู้เลยค่ะ หรือหนูจะใช้ไม้บรรทัดวัดลองวัดดูก็ได้นะคะ คร่าวๆนะคะ อ่า ต่อไปมาดูข้อสามค่ะ ข้อสามมีกี่เส้นคะ ทั้งหมดสี่เส้นนะคะ มีสี่เส้นเรามาดูกันค่ะว่าเส้นไหนขนานกันบ้าง หนูลองดูนะคะ ส่วนของเส้นตรงจอจานฉอชิง หนูว่าขนานกับอันไหนคะ ชอช้างซอโซ่ได้ไหม ได้ค่ะ ใช่ไหมคะ ได้ไหม ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าได้กี่เส้นนะคะ อ่า มาดูของครูว่าเหมือนกันไหมคะนะคะ อ่า จอจานฉอชิง ส่วนของเส้นตรงจอจานฉอชิงขนานกับชอช้างซอโซ่ถูกต้องนะคะ เห็นไหมคะ และจอจานฉอชิง ส่วนของเส้นตรงนี้นะคะ เส้นนี้ขนานกับลอลิงวอแหวนนี่ใช่เลยลอลิงกับวอแหวนนี่เห็นไหมคะ ระยะห่างเนี่ยนะ เท่ากันแสดงว่าขนานกันนะคะนี่นะคะ และอันสุดท้ายชอช้างกับซอโซ่ ขนานกับลอลิงกับวอแหวนนะคะ เห็นไหมคะ เส้นตรงนี้นะคะ ขนานกันนะคะ ขนานกันคือด้านในวัดเนี่ยเท่ากันนะคะ นี่เห็นไหมคะ เส้นตรงมีสี่เส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม มอม้ากับยอยักษ์เนี่ยไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเอียงเห็นไหมคะ หนูสังเกตดีๆนะ มันเอียงนะ มันจะไม่ขนานกับอันไหนเลย นอกจากว่ามอม้ากับยอยักษ์เนี่ยจะมีเส้นที่เอียงคล้ายๆกันเอียงแบบนี้มานะคะ ถึงจะขนานนะคะ ไม่ขนานนะคะ นี่จอจานฉอชิงเส้นตรง ชอช้างซอโซ่เส้นตรง ลอลิงวอแหวนก็เส้นตรงนะคะ ดังนั้นมีแค่สาม สามคู่เท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ ดูดีๆนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ โอ้โห ข้อสี่ ส่วนของเส้นตรง E กับ F และ G กับ H นี่ขนานกันไหมคะ ขนานแน่นอนค่ะ นี่ระยะห่างเท่ากันนะคะ และอันไหนอีก ส่วน ส่วนของเส้นตรง จี ไอ ได้ไหมคะ จี ไอ นี่ จี ไอ ตรงนี้กับ เค แอล ขนานกันไหมคะ ครูว่าไม่นะคะ ตรงนี้ระยะห่างเนี่ยนะคะ สองเส้น ตรงนี้มันกว้างกว่า ตรงนี้มันแคบกว่านะคะ ลองดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อันแรกเส้นตรง อี เอฟ ขนานกับเส้นตรง จี เอช นะคะ เส้นนี้ขนานกันแน่นอนนะคะ แล้ว อี เอฟ ขนานกับ K ก็ได้นะคะ นี่เพราะว่ามันสามารถไป ไปต่อได้นะคะ นี่นะคะ จี เค ได้นะคะ และ อี เอฟ ขนานกับเส้นตรง เค เอช นะคะ นี่เห็นไหมคะ เส้นตรงชื่อไม่เหมือนกันนะคะ ชื่อไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ G กับ I เส้นนี้กับ K กับ L เอ้ย K กับ J ไม่ขนานนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตได้ว่าจากตรงนี้กับไปตรงนี้กว้างกว่านะคะ เห็นไหมคะ ไม่ขนานกันนะคะ ได้แค่นี้นะคะ อ่า ต่อไปมาดูข้อห้านะคะ ข้อห้านะคะ อ่า มาดูข้อห้ากัน ข้อห้าเส้นไหนบ้างคะ ข้อห้าเส้นตรงเส้นไหนบ้างเอ่ย เส้นตรง เอ จี คู่กับเส้นไหนดีคะ เส้นนี้ได้ไหมคะ ดี ไอ ได้ค่ะ นี่ นี่ ระยะห่างเท่ากันนะคะ เส้นไหนอีกคะ เส้นตรง บี เอช กับ อี เค ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ระยะห่างเท่ากันนะคะ นี่เส้นไหนอีก เส้นไหนอีก เส้นตรง ซี เจ กับ เอฟ แอล นี่ ได้นะคะ มีอันไหนอีกคะ ไหนครู ครูมองไม่เห็นเส้นไหนบ้างเอ่ย อ่า มาเฉลยกันค่ะ มาเฉลยกัน นั่น เส้นตรง เอ จี กับ ดี ไอ นี่ เส้นตรง เอ จี กับ ดี ไอ เห็นไหมคะ หนึ่ง ถูกอันแล้วนะคะ บี เอช กับ อี เค บี เอช กับ อี เค ถูกต้องค่ะ ระยะห่างเท่ากัน ซี เจ เอฟ แอล ซี เจ กับ เอฟ แอล เห็นไหมคะ ถูกต้องค่ะ มีสามคู่นะคะ ถูกต้องนะคะ ถูกหมดเลยนะคะ อ่า ที่เป็นกากบาทแบบเนี้ย ไม่ได้นะคะ แบบนี้ไม่ได้นะคะ นี่ อย่างนี้กับอย่างนี้ก็ไม่ได้ เห็นไหมคะ ระยะห่างไม่เท่ากันแบบนี้ไม่ได้นะคะ นี่ แบบนี้กับแบบนี้เห็นไหมคะ ระยะห่างไม่เท่ากันแบบนี้ไม่ขนานนะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลยนะคะอ่าข้อสุดท้ายค่ะ ข้อหกค่ะ ข้อหกข้อสุดท้ายโอ้โหอันนี้น่าสนุกเนาะเส้นไหนดี ส่วนของเส้นตรง เอ็น เอ็ม เอ็น เอ็ม เส้นนี้กับ คิว โอ ใช่ไหมคะ คิว โอ เห็นไหมคะ ขนานกันแน่นอนนะคะเนี่ยแล้วมีอะไรอีกคะ เอ็น คิว กับ เอ็ม โอ ได้ไหมคะ ได้ค่ะ นี่ไงเส้นนี้คู่กับเส้นนี้นะคะ นี่เส้นนี้ได้ไหมคะ ได้นะคะอ่าเส้นไหนอีก เส้นไหนอีก เอ๊ เค เอ็น กับ โอ อาร์ นี่น่าจะได้กันนะคะ นี่นี่นี่ถ้ามันจุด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 ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ นี่จุดไข่ปลาต่อไปเรื่อยๆ มันจะขนานกันแน่นอนนะคะ มีเส้นไหนอีกคะ มาดูครูเฉลยกันดีกว่า มาเลยนะมาดูกันค่ะ เค เอ็ม กับ คิว อาร์ เค เอ็ม กับ คิว อาร์ เห็นไหมคะ มันสามารถจุดต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่จุดต่อไปได้เรื่อยๆ เห็นไหมคะ พอมันจุดต่อไปนี่ มันก็จะเส้นขนานกันนะคะ ต่อไป เค เอ็น กับ โอ อาร์ เค เอ็น กับ โอ อาร์ แน่ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จุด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 ต่อไปเหมือนที่ครูบอกนะคะ จุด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 เป็นยาวๆยาวๆยาวๆเส้นตรงไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ขนานกันนะคะ ต่อไป เอ็ม เอ็น กับ โอ คิว เอ็ม เอ็น กับ โอ คิว ส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น โอ คิว หรือ คิว โอ นี่ขนานกันแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ ตรงกันเท่ากันนะคะ ต่อไปอันสุดท้าย เอ็ม โอ นี่ เอ็ม โอ กับ เอ็น คิว เห็นไหมคะ ขนานกันแน่นอนนะคะ นี่ไปได้เรื่อยๆ ไปได้ยาวๆเลยนะคะ โอ้ สนุกดีนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ ดูดีๆนะคะ อ่า ครูเฉลยครบแล้วนะคะ ลองมาดูหน้า ห้าสิบเก้า ต่อนะคะ หน้า ห้าสิบเก้า ข้อสอง ต่อเลยนะคะ ข้อสองเขาบอกว่ายังไงคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างสิ่งของในห้องเรียนที่มีส่วนที่ขนานกัน เป็นส่วนประกอบมาสักสองตัวอย่างอ่ะ คุณครูก็บอกว่าแล้วสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย ที่มีส่วนที่ขนานกันเป็นส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะน่าเห็นไหมคะ หนูก็ลองยกตัวอย่างในห้องเรียนมีอะไรบ้างคะ สองอันที่ขนานกันในห้องเรียนสมุด หนังสือขนานกันได้ไหมคะ โต๊ะ โต๊ะเรียน โต๊ะเรียนขนานกันนะคะ เส้นนี้โต๊ะเรียนขนานกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราอย่างเช่นตู้เย็น เห็นไหมคะ ทำสีแดงให้ กล่องนมขนานกันนะคะ ซองจดหมาย นี่ นี่ขนานกันนะคะ แบบนี้เรียกว่าขนานนะคะ อ่า ไม่ยากเลยนะคะ ด้านล่างตรวจสอบความเข้าใจเขาบอกว่าไงคะ ให้เขียนส่วนของเส้นตรงที่ขนานกัน โดยใช้สัญลักษณ์แทนเส้นขนานเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่า เอ บี ครูเฉลยนะคะ ต่อกับ อี ดี เห็นไหมคะ เส้นนี้กับเส้นนี้ขนานกัน บี ซี กับ เอฟ อี เห็นไหมคะ อี เอฟ ได้หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ซี ดี เอ เอฟ เอฟ เอ เห็นไหมคะ ขนานกันนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ หนูลองดูดีๆนะคะ ครูเฉลยหมดแล้วนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง หรือคอมเมนต์แนะนำใต้คลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ